สวัสดีค่ะ อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำกิจกรรม ปลูกต้นไม้ให้พ่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมีกระดาษอ่าของเด็กๆของคุณพาใส่ตะกร้าไว้อ่า
นี่ครูปาก็จะมีกระดาษ
เราจะมีกระดาษเด็กๆชูกระดาษดูสิคะ
เอาเด็กๆมีแบบนี้ไหมยกมือขึ้นมาเอายกกระดาษขึ้นมา
อ่ามีไหมคะ อ่า
อืมมีไหมคะอืมเอาใช้เลย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะทำอะไรดีคุณพา
ดิน
ดิน
เราให้กระดาษกลายเป็นดิน
เด็กๆแล้วดินเอาไว้ทำอะไรลูกคุณพา
เอาไว้ปลูกอะไรก็ไม่รู้
ปลูกอะไรลูก ปลูกต้นไม้ โอ้ จะปลูกจะปลูกต้นไม้
เก่งมาก
จะปลูกต้นอะไรดีลูก
ต้นพุทธรักษา
ปลูกต้นอะไรนะคะ ไม่ได้ยินเลย ปลูกต้นอะไรคะ อุ้ย แล้ว แล้วเราจะทำต้นไม้เราจะเอาไปให้ใครคะ
วันอะไร
วันอะไรคะลูก
วันอะไรวัน
ไม่ได้ยินเลย วันอะไรนะ
ตรงกับวันที่ นี่นี่แบบนี้วันที่อะไรนี่
วันที่เท่าไหร่ลูก
นี่
นี่
เอาคิดใหม่คิดใหม่เอาหนึ่งสองสามวันที่ เอาใหม่วันที่
ห้า
ดังๆไม่ได้ยิน
วันที่
วันที่
ห้า
อ๋อเก่ง
ห้าธันอะไร
ห้าธันวาคม
ธันวา อ่าธันวา
three อ้าวขยำแข่งกัน
อ่าเดี๋ยว อ่าขยำแข่งกันเลย
ขยำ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 ขยี้เราจะยี้เป็นลูกกลมๆ
ขยำเอาเลยลูกนัด ปาคีนเร็ว
ขยำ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 ขยี้เราจะบี้เป็นก้อนกลมๆกลมๆกลิ้งกลิ้งเราจะกลิ้งเป็นลูกวงกลมขยำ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 ขยี้เราจะบี้เป็นลูกวงกลมกลมกลมกลิ้งกลิ้งเราจะกลิ้งเป็นลูกวงกลม
กลมปาคีนเร็ว
ได้แล้วครูเป็ดก็ได้ครูปาก็ได้
เออ
อุ้ยของม่อนนั่นใหญ่กว่าครูปา
โบนัสขยำค่ะ
ดูที่ว่ามันอยู่ เก่งมาก
ระบายเร็วๆลูก
สวยมากๆเลย สวยครับ